เรามาดูในระยะถัดมานะครับ ก็คือระยะที่สี่ ระยะแรกก็คือระยะเพาะกล้าก่อนย้ายปลูก ระยะที่สองคือระยะเร่งต้น ระยะที่สามคือระยะดอกและติดผลอ่อน ตัวนี้ระยะที่สี่ระยะขยาย ขนาดของผลนั่นเอง ตัวนี้เน้นอะไรครับ ขยายลูกเร่งผล เร่งเม็ด สร้างเปลือกหนา อ่ะ ทีนี้เขาแนะนำอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้นะครับเขาแนะนำหนึ่ง บีพริก นะครับ อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นเกล็ด น่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ด นะครับ ตัวนี้สูตร เก้า สิบสอง ยี่สิบห้า อ่ะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยเกล็ด ตัวนี้ผสมน้ำใช้พ่นทางใบ เหมาะสำหรับเป็น พริกโดยเฉพาะทำให้พืชพริกแข็งแรงติดดอกอย่างต่อเนื่อง นะครับ เมล็ดใหญ่น้ำหนักดี ต้นไม่โทรม สามารถเก็บได้นานนะครับ สร้างภูมิต้านทานโรคแมลงโดยเฉพาะพวกโรคกุ้งแห้ง เดี๋ยวเราจะไปดูองค์ประกอบตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวต่อมาก็คือควบคู่กับ บีพริกก็คือ โปรฟิกเอ็น ที่ได้กล่าวมานี้ ตัวนี้ช่วยเสริมสร้างตาดอก สร้างโคลอโรฟิลล์เพิ่มการสังเคราะห์แสงทำให้ใบเขียวเข้ม แก้ปัญหาการขาดธาตุอาหาร ตัวนี้น่าจะมีองค์ประกอบของกลุ่มจุลธาตุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลตัว บี พริกกับโปรฟิกเอ็น นะครับ มาดูข้อมูลของ บี พริกนะครับ บี พริกตัวนี้ใช้กับพริก ตัว บี พริกเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบ ที่มีธาตุอาหารหลักทั้งสามตัวเลยนะครับ สูตรก็คือ เก้า สิบสอง ยี่สิบห้า ก็คือ ไนโตรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สิบสองเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตรก็คือ เก้า สิบสอง ยี่สิบห้า เอ็น พี เค ตัวนี้เสริมพริกทำให้พริกแข็งแรงเม็ดใหญ่น้ำหนักดีต้นไม่โทรม ต้านทานโรคแมลงเช่นโรคกุ้งแห้งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมีองค์ประกอบอย่างอื่นไหม นอกจากมี เอ็น พี เค เก้า สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วนะครับ จะมีองค์ประกอบกลุ่มธาตุอื่นๆด้วยใน บี พริก ประกอบด้วยธาตุอะไรครับ แมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ โบรอน สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะทำให้พืชเนี่ย ใบพริกเนี่ยเขียวเข้มขึ้น เพิ่มการสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น เนื่องจากมันมี คลอโรฟิลล์ทำให้สีเขียวมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวโบรอนเนี่ยใช้ในการติดดอก ก็คือทำให้ก้านเกสรตัวผู้เนี่ย มันยาวขึ้นไปผสมกับเกสรตัวเมียได้ดีมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ในระยะออกดอกติดผลขยายผลก่อนการเก็บเกี่ยวได้ด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูตัวข้อมูลตัวนี้กัน ต่อมาก็คือตัว Profix N ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในตัวระยะที่สามนะครับ ก็คือ ช่วยในการเสริมสร้างตาดอกพืชเป็นองค์ประกอบของโคลอโรฟิลล์แก้อาการใบส้มในมะนาวแก้อาการขาดธาตุอาหาร ตัวนี้ไม่มีธาตุอาหารหลักนะครับ เอ็น พี เค ไม่มีเลย แต่จะมีอะไรครับ ธาตุอาหารอื่นๆ ตัวแมกนีเซียมเป็นธาตุอาหารรอง แมกนีเซียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นกลุ่มจุลธาตุ เช่นแมกนีเซียม แมงกานีส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบรอน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหล็ก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สังกะสี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ห้า ตัวนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ย มักจะพบอาการขาดในบ้านเราบ่อยๆ เขาก็เลยทำเป็นกลุ่มจุลธาตุ ธาตุรองและจุลธาตุมา ตัวนี้ก็ใช้ในการติดดอกออกผลขยายขนาดผลได้เช่นเดียวกันและก่อนการเก็บเกี่ยว ก็สรุปว่านะครับทั้งตัวนี้นะครับตัว B พริกและ Profix N เนี่ย B พริกเนี่ยจะเป็นธาตุอาหารหลักสูตร เก้า สิบสอง ยี่สิบห้า เก้า เนี่ยไนโตรเจนจะเริ่มต่ำเลยนะครับในช่วงระยะขยายขนาดผลเนี่ยไนโตรเจนจะเริ่มต่ำฟอสฟอรัสเนี่ยอยู่ประมาณสิบสองแต่สูงสุดคือโพแทสเซียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นช่วงนี้จะใช้ในการเขาเรียกอะไรสังเคราะห์แสงแล้วขนน้ำตาลไปยังผลเนี่ยนะครับไปยังผลพริกอะไรพวกนี้ใช้ในการขยายขนาดผลในการอะไรพวกนี้ตามหน้าที่ของโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้โพแทสเซียมสูงกว่าเพื่อนเขาจึงให้โพแทสเซียมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสูตรนี้นะ นะครับแล้วก็มีจุลธาตุมาบ้างแล้วก็โปรฟิกเอ็นเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มจุลธาตุและธาตุรองซึ่ง ตามที่เราทราบกันดีว่าเวลาเราพ่นเนี่ยทั้งธาตุหลักธาตุรองและจุลธาตุมันจะต้องมาด้วยกันเพราะนั้นตัว B พริกเนี่ยเป็นธาตุหลักเป็นหลักส่วนโปรฟิกเอ็นเนี่ยเป็นธาตุรองกับจุลธาตุเอามาผสมพ่นด้วยกัน จึงได้ครบทั้งธาตุหลักธาตุรองและก็จุลธาตุแต่ถ้าขาดตัวไหนค่อยพ่นเพิ่มเติมเอานะครับอันนี้เป็นระยะขยายขนาดผลที่แนะนำกันเดี๋ยวไปดูระยะต่อไปกันนะครับ